Oh.
ยินดีด้วยนะคะ นี่ค่ะลูกของคุณค่ะ ครับ ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปค่ะ
What? Huh.
ยังมีอีกคนค่ะคุณ โอ้ขายาวเฟี้ยวเลยนะครับเนี่ย ลูกรัก ลูกชอบชุดนี้กันไหมเอ่ยเฮ้ชอบค่ะ ป้าป้าไปลองใส่กันเลยดีกว่า
Huh?
โอ๊ยของฉันมันสั้นเกินไปอะดิ ส่วนของฉันก็ขายาวเฟี้ยวเกินไป โอ้โห ว้าว เจน่า มาเล่นปลาหิมะกันเร็วเร็วเอ้า โอ๊ย ระวังตัวเอาไว้ให้ดีๆเถอะ ฉันว่าฉันชนะแล้วนะ สวัสดีค่ะ อะไรกันเนี่ย แบบนี้มันใช่เหรอ สวัสดีค่ะ ฉันจะถ่ายรูปยืนยันตัวตนนะคะ อ๋อ ไม่ได้แฮะ โอ้ย แต่ก็ช่างมันเถอะ เอารูปไปแทนก่อนแล้วกัน ฮ่าฮ่าเรียบร้อยเฮ้ อ้าวว่าไง โอ้ยหนาวมากเลย จะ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 แข่งตายตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ช่วยด้วย ฉันหาทางออกไม่ได้ อะไรกันล่ะเนี่ย เอ๊ะโต๊ะสั่นสะเทือนไปหมดเลย อ๋อ รู้ละ มอลลี่มานั่นเอง พ่อขา หนูกลับมาแล้วค่ะ โอ้โห อย่างกับแผ่นดินไหวนะลูกเอ้ย เจน่า อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก ค่ะพ่อ หนูกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีลูกรัก อุ๊ย หิมะตกนี่ ป้าป้าออกไปข้างนอกกันดีกว่า เย้ โอ้โห หิมะเยอะแยะจัง นี่มันก็เยอะเกินไปแล้ว คอมเมนต์ที่ด้านล่างหน่อยนะคะว่า คุณเจอเจอปัญหาแบบใครมากกว่ากันเหรอ มอลลี่ หรือว่าเจนน่ากันละจ๊ะ อุ้ยฟอร์เต้นรำนี้ชักจะร้อนแล้วฮะ เพราะว่าทุกคนมาอยู่ที่นี่กันหมดเลย และดาราขาประจำของเราก็มาแล้ว เธอก็ได้เต้นเบรกแดนซ์ด้วยขาสั้นๆของเธอนั่นเองจ้า ว้าวว้าวปังปุริเยสุดๆ เจ๋งเจ๋งเจ๋งไปไปยาวไปยาวไป ว้าวว้าวฉันคือดาราบนฟลอร์เต้นรำจ้าทุกคนเจน่าทีนี้ก็ถึงตาเธอแล้วนะอวดฝีไม้ลายมือให้กับพวกเราเป็นขวัญตาหน่อยสิ อ้าวเจน่าก็เต้นท่าเบรกแดนซ์ด้วยขายาวเพี้ยวของเธอได้เหมือนกันเด้อแต่ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจ๋าโอเคกันหรือเปล่าจ๋า ฮะขอโทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจเด้อ อุ้ยต้นคริสต์มาสก็พ่อสัญญาเอาไว้แล้วไง เย้ มามะเรามาตกแต่งกันเลยดีกว่า มีไฟแล้วก็เครื่องประดับทาดาเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อเหลือก็แค่บนยอดเท่านั้นเองโอ้ สูงปี๊ดเลย เอื้อมยังไงก็เอื้อมไม่ถึงเลยงั้นไปเอาเก้าอี้มาดีกว่า <laughs> หอยังไงยังไงก็ยังเอื้อมไม่ถึงอยู่ดีเจน่า อะไรอะไรมีอะไรช่วยฉันหน่อยจีนะนะได้ได้สิอ้าวอ้าวฉันก็เอื้อมไม่ถึงอยู่ดีแล้วถ้าเกิดว่าเขย่งเขย่งล่ะโอ้ติดเพดานแฮะแต่ก็ทำสำเร็จแล้วเย้เย้ อันนี้เอาไว้ตรงนี้
Wow!
ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ตรงนั้น ฮัลโหลอ่าฉันกำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสอยู่จ้าก็ยังเหลือตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงจ้าอ่ายังมีของตกแต่งหลงเหลืออยู่ตรงนี้นี่ ว้ายพี่เจนน่าช่วยเอาหนูลงไปทีสิ อ้ายเธอเห็นหรือเปล่าเธอเห็นหรือเปล่านี่มันสกีของจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ยฉันใฝ่ฝันอยากจะได้มานานแสนนานแล้วอ่ะนี่ก็ไม้สกีของแท้เชียวนะ เอ้ยจะต้องลองใช้สักหน่อยแล้วล่ะ นี่น้องเห็นตะเกียบของพี่บ้างปะ หนูไม่เห็นค่ะเอ๊ะแล้วอะไรอยู่ในมือของน้องล่ะมมันคือไม้สกีโอ้ยเดี๋ยวฉันค่อยใช้ทีหลังก็ได้อืมก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยถุงเท้าใส่ของขวัญนี่เอ๊ะเอ๊ะมีอะไรอยู่ข้างในกันนะ เซอร์ไพรส์ อันนี้ของขวัญของเธอจ้าน้องสาวโอ้โหพี่ก็พูดง่ายอะดิ ฉันจะต้องล้วงลงไปก่อน ฉันฉันฉันออกไปไม่ได้ โอ้โหยายมอลลี่เอ้ยเธอนี่มันติ๊งต๊องจริงๆเลย มอลลี่พออบคุกกี้สำหรับคริสต์มาสน่ะอยากจะลองกินบ้างไหมอยากค่ะพ่ออ่ะอ่ะงั้นก็เอาเลยลูกโถโถพ่ออ่ะอุ๊ยขอโทษทีลูกเอ้ยเจน่าอยากจะกินคุกกี้หน่อยไหมฮะค่ะแน่นอนค่ะพ่ออุ๊บโอยพ่อจะต้องระวังให้มากกว่านี้หน่อยนะคะ ฉันกำลังถ่ายรูปขาที่ยาวยาวแล้วก็สวยงามของฉันว้าวรูปออกมาสวยเป๊ะปังมากๆขาของฉันดูยาวเฟี้ยวมากๆเลยอ่ะและนี่ก็คือเคล็ดลับสำหรับการมีขายาวเฟี้ยวของมอลลี่อ่ะเรียบร้อยแล้วจ้ะจะว่าไปขาของเธอดูเหมาะสมกับฉันมากเลยนะนี่จ้าค่าจ้างที่สัญญากันเอาไว้ไงอาทิตย์หน้าฉันขอยืมขาพี่อีกนะ
Wow!
ฉันจะวางของขวัญเอาไว้ใต้ต้นไม้ เอ๊ะใครกันอะ จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะซานต้าม อลลี่ซานต้ามีของขวัญมาให้เธอด้วยแหละ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอ๊ะนั่นใครกันละนั่น หนูเองค่ะซานต้า โอ้ ตัวสูงอย่างกับยักษ์แน่แล้วของขวัญของหนูล่ะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขอเอาบันไดก่อนซานต้าไม่กลัวความสูงหรอกเด้ออ่ะมีของขวัญมาให้เธอด้วยแหละเย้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 ขอบคุณนะคะซานต้าบ๊ายบาย ปาร์ตี้คริสต์มาสกำลังสนุกสนานสุดเหวี่ยง สวัสดีครับเต้นรำกันไหมครับได้สิคะอ้าวจับแน่นๆนะครับรับรองว่าจะต้องสนุกสนานแน่ๆเยอะๆไม่ค่อยสนุกเลยเลยสักนิดเดียว ว้าวว้าวเต้นรำกันไหมครับแม่นางค่ะเอาสิคะเออผมไม่เคยเต้นรำกับผู้หญิงที่สูงขนาดนี้มาก่อนเลยครับ ผู้หญิงที่มีขายาวและขาสั้นต้องการอุปกรณ์ออกกำลังกายที่แตกต่างกันมากๆนี่ขอยืม elastic band หน่อยสิได้ปะ มีค่ะมีค่ะหนูมีอีกเส้นหนึ่งพอดีเลยค่ะแต่สำหรับนักกีฬาตัวสูงปี๊ด elastic band ดูเหมือนสายรัดข้อมือมากกว่าเนี่ยนะเหรอและกระจิ๋วหลิวจังโอ้ยสงสัยจะต้องออกกำลังกายนิ้วแทนซะละมั้ง จ๊ะเอ๋ลุงซานต้าขาครับลุงตื่นอยู่ครับขอลูกอมไม้เท้าหน่อยได้ไหมคะนี่นี่ดูนะลุงแค่จะต้องใช้เวทมนต์นิดหน่อยแค่เนี้ยหนูก็ได้ลูกอมไม้เท้าแล้วโอ้โห ใหญ่จังเลยค่ะเหมือนของที่มาจากภาพยนตร์มิวสิคัลเก่าๆเลยค่ะ ว้าวว้าวเธอเต้นเก่งมาก ซานต้าขาตื่นแล้วเข้าค่ะเอ๊ะใครกันอะหนูมาขอลูกอมไม้เท้าค่ะ ได้ได้เดี๋ยวรอลุงแป๊บนึงนะ นี่นะเหรอ ขอบคุณชมัยมีนะคะลุงซานต้าโอ้ยลุงจะทำให้ทุกคนพออกพอใจไม่ได้หรอกหนูเอ้ย สวัสดีครับอยากจะถ่ายรูปคู่กับซานต้าหน่อยไหม ซานต้าเย้ เด็กๆเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยลูก เอายิ้มครับ อะไรกันล่ะคะเนี่ย แล้วหัวของฉันหายไปไหนล่ะเนี่ยวู้รูปออกมาสวยดีนะ ต้นคริสต์มาสสูงเกินไปฉันวางไฟไม่ได้ ไร้ประโยชน์สิ้นดี มีอะไรหรอฮะมอลลี่ก็ไฟนะสิคะหนูเอื้อมยังไงก็เอื้อมไม่ถึงมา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 เดี๋ยวพี่จะช่วยน้องเอง โอ้โห สูงจริงๆด้วยแฮะว้าวแย่จังเลยอ่าพี่นึกอะไรดีๆออกแล้วขึ้นมาขี่หลังพี่สิ
Oh.
สูงอีกค่ะสูงอีกเย้สำเร็จ พี่ปล่อยหนูลงไปได้แล้วค่ะ เอาให้ไฟเออโลไฟเย้เราทำสำเร็จ นั่นใครกันอะอยากจะท่องกลอนให้ซานต้าฟังหน่อยไหมฮะหนูอยากจะให้ลุงซานต้าพาไปนั่งรถเลื่อนหนูอยากจะขี่กวางเรนเดียร์และนั่งข้างๆซานต้าค่ะฮะอะไรนะลุงไม่ได้ยินอะไรเลยหืองั้นก็ขยับตูดไปหน่อยค่ะลุงซานต้าไม่ว่าอากาศจะหนาวเย็นเพียงใดแม้เราจะอยู่ไกลแสนไกลซานต้าก็มีของขวัญมาให้เราเสมอ
Hmm.
อืมกลอนพอดีนี่นี่จ้าของขวัญจ้า อยากจะท่องกลอนให้ลุงฟังหน่อยไหมฮะดาวก็พริบปิ๊บวับอยู่บนท้องฟ้าซานต้ามองเราลงมาจากบนนั้นเมื่อเราเป็นเด็กดีเขาก็จะมีของขวัญมาให้ว้าวว้าวลุงซานต้าชอบมากเลยแม่หนูนี่จ้าของขวัญขอบคุณมากๆนะคะ Merry Christmas นะทุกคนโฮโฮโฮ